กราบสวัสดีสวีดัสกันด้วยนะจ๊ะก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะ มาวันนี้มาในเกม Songkran Splash แต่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 มาวันนี้ ทุนเมียมาห้าร้อยบาท ต่อว่า เดี๋ยวไปกินเบียร์กับเพื่อนนะไปกินหมูกระทะนะขอตังค์หน่อย ขอพันหนึ่งก็ไม่ให้เอาไปห้าร้อยพอวันนี้แล้วไม่ต้องขออีกแล้วโอ้โหการบัญชีเมียคุมเลย มา พูดแล้ว เดิมเป็นหกบาทกันเลย สามสิบคนแปดร้อยแปดสิบบาท ดอมมอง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  มอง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  อืมอืม อ้าว อ้าว ปีเก๋ไม่มาหลอกให้ดีใจ หลอกให้เราดีใจอะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ อือหือ เตอร์มาสองตัวอีกแล้ว ตึงตึงตึง อืม กำไรอยู่ไหน มองหาไม่เห็นเลยกำไร ก็ อืม อ๋อ ยังไงขอข้าวหน่อยเถิด ขอข้าวหน่อยเถิด ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มนะจ๊ะกลุ่มจารย์พีแจกเครดิตฟรีห้าสิบนะจ๊ะ ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปหน้ามาอีกแล้วสองร้อยสี่สิบบาทโอ้กำไรมาแล้วปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กิจกรรมแตกแจกแหกแหวกโค้งเลย อืม อือหือ งาม ของงามสักดอก งามสักดอก ห้าสิบหมุนแล้วก็ได้ไปเจ็ดบาท หนึ่งนะหกสามสี่ห้าเจ็ดสามสิบห้า สามละห้าสิบ อือหือ เออฟรีเกมเข้าละเท รอจังหวะนี้มานานแล้วเข้าสามตัวสิบสองหมุน อืมขันมาหน่อย จะดูสังเกตว่าจะเป็นฟรีเกลือแต่จานดูว่าเป็นฟรีเกลือนะ ดูจากทรง เพราะมันไม่มีตัวเปิดตัวคูณมาเยอะเลยอะด้านบนอะ เชียร์คอยดู เชียร์คอยดู ไม่ไม่เกินห้าสิบหรอกดูทรงนะ หรือว่าเกินวะ เฮ้ยเกินว่ะ เอ้ยจานดูถูกฟรีเกมเกินไป ไม่ได้แค่เลย
ต้องอย่างนั้น
อือหือ ต้องอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องอย่างนั้นแหละไม่ต้องอย่างนั้นก็ต้องยังไง อ่าดูคลิปนะจ๊ะติดตามโค้ดรับในคลิปว่าจารย์พูดโค้ดรับในคลิปว่าอะไรว่าอะไร นะ จารย์พูดโค้ดรับในคลิปว่าอะไร เปิดเทอร์โบดี้เอา เข้าไหมเข้าไหมไม่เข้าโอ้ย เราก็นึกว่าจะเข้า เอ้ย กลับมาอยู่ที่ห้าร้อยอีกแล้ว อะไรกันนี่ โอ้โห โอ้โห ให้เบ็ดสิบไปเลย แล้วก็จะเจ๊งแล้ว แล้วก็เจ๊งแล้วให้หมดไปเลย ให้หมดไปเลย เออไหนก็ เอาไปกินให้หมดเลย ดูไปให้หมดเลย เออ เออเจ๊งก็ต้องเจ๊งไปด้วยกัน เจ๊งไปด้วยกัน โอเค อ๋อเจ๊งอะไรก็เจ๊งแล้ว เจ๊งไปด้วยกัน เจ๊งไปด้วยกัน โอ้เปิดปิดเถอะ หืม โอ้เมื่อกี้ก็ตัววายลงกลางนะ สาม พอต่อชีวิตขึ้นมาหน่อย อืม คูณสี่ เออแม่สาวสงกรานต์มาคูณหกสวย สวยงาม อย่าลืมติดตามโค้ดรับนะจ๊ะโค้ดรับในคลิปนี้ โค้ดแรกคือไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ โค้ดแรกเก้า เต็มเครื่อง มา
เยี่ยมเลย
เปิดไปเรื่อยๆ วันนี้ถ้าเกิดเบ็ดเยอะแล้วมันแตกอ่ะอย่าไปเบ็ดซ้ำนะ อย่าไปเบ็ดซ้ำนะ ดูดูดูหลักการของ การหมุนของตัวเกมไว้นะ อย่าไปหมุนซ้ำ
สุดๆไปเลย
ไม่งั้นมันก็จะเริด อย่างนี้ไง อย่างนี้ไง จะเริด ไป ส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมหนังค่ายพีจีทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ โอ้ต่อไปคือไข่ไก่ โอ้ต่อไปไข่ไก่นะจ๊ะ ทุนเมียนี่มันหมาจริงๆเลยทุนเมียนี่มันหมาจริงๆ ทุนเมียมันหมาจริงๆ คิวครับผม เอต่อคูณหก โย โยแวนโยแวนคูณเก้ามาเหรอสี่สี่ ถึงสองพันพอเลยนะ ถ้าถึงสองพันนี่จานพอเลยนะ
เย้ เยี่ยมเลย
บอกเลย ถึงหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครอยากเสนอให้จารย์พีทำอะไรก็บอกมาได้นะจารย์พยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงให้นะจ๊ะมา สองพัน แล้วเออ ก็ ฝากอาจารย์พีคนเก่าคนนี้ด้วยคนเดิมที่ไม่ค่อยมีใครดูเลย เออจะไปคอนเสิร์ตจ๋าจริงจ๋านะเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ แม่สาวสงกรานต์คุณเก้ามา ขอโย สวยจัด แล้วนะครบยอดเทิร์นนะตามถ้าเกิดเวลาเราฝากไว้ก็เทิร์นนึงอะ ประมาณสองสามเทิร์นแหละอ่ะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมใดก็ติดตามได้ในช่องจานพีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้จานพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า